ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Buzzing แหล่งรวมความรู้และข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับยานพาหนะที่ทรงพลังทั้งบนถนนและบนท้องฟ้า และในวันนี้เราขอพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่ลำใหม่จากจีน นั่นคือเฉิงดู เจ ยี่สิบ Mighty Dragon ซึ่งเป็นเครื่องบินรบล่องหนยุคที่ ห้า ที่พัฒนาโดยบริษัทเฉิงดู Aircraft Industry Group ของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ นั่นเอง โดยเจ้า เจ ยี่สิบ ได้รับการออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับเครื่องบินรบล่องหนระดับโลกเช่น เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ของสหรัฐอเมริกาความโดดเด่นของ เจ ยี่สิบ ไม่เพียงแต่อยู่ที่รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวดุดันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า การล่องหนขั้นสูง และขีดความสามารถในการโจมตีระยะไกลที่แม่นยำอีกด้วย สำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เฉิงดู เจ ยี่สิบ ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการติดตั้งเครื่องยนต์ใหม่ที่ผลิตในประเทศจีนเอง คือ ดับเบิลยู เอส สิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เจ็ตรุ่นล่าสุดที่มีแรงขับสูงกว่าเดิม พร้อมทั้งลดการพึ่งพาเครื่องยนต์จากรัสเซีย นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้สามารถหลบหลีกการตรวจจับจากศัตรูได้ดีกว่าเดิม ถือเป็นก้าวกระโดดที่ทำให้ เจ ยี่สิบ เข้าสู่มาตรฐานของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่างแท้จริง ในเรื่องของราคานั้นแม้จะไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลจีน แต่มีการประเมินว่า เจ ยี่สิบ มีต้นทุนการผลิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่อง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับเครื่องบินรบล้ำยุคจากฝั่งตะวันตก ราคานี้รวมถึงระบบอาวุธขั้นสูง เรดาร์และโครงสร้างวัสดุผสมที่ช่วยในการล่องหนอีกด้วย ถือว่าเป็นการลงทุนที่มหาศาลของกองทัพจีนเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางการบินให้เทียบชั้นระดับโลก ด้านเครื่องยนต์นั้น เจ ยี่สิบ ใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบห้า แบบเทอร์โบฟานที่พัฒนาโดยจีนเองให้แรงขับถึง สามหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ส่งผลให้เครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner ซึ่งเรียกว่า Super Cruise นอกจากนี้ เจ ยี่สิบ ยังสามารถไต่ระดับสูงได้อย่างรวดเร็ว มีความคล่องตัวสูงเหมาะสำหรับภารกิจทั้งการสกัดกั้น การจู่โจมระยะไกลและการป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างครบถ้วน ในเรื่องขององค์การประหยัดเชื้อเพลิง เจ ยี่สิบ ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความประหยัดเช่นเครื่องบินพาณิชย์ แต่มีการออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูงในระดับเครื่องบินรบยุคใหม่ โดยการใช้วัสดุน้ำหนักเบาระบบควบคุมการเผาไหม้อัตโนมัติ และการจัดการการไหลของอากาศที่ช่วยให้สามารถบินในระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศมากนัก โดยรัศมีการปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ สองพัน กิโลเมตร และสามารถเพิ่มได้อีกหากติดถังเชื้อเพลิงภายนอก สำหรับภายในห้องนักบินของ เจ ยี่สิบ ได้รับการออกแบบอย่างทันสมัยและเรียบง่าย เพื่อให้การควบคุมทุกอย่างอยู่ปลายนิ้วนักบิน ด้วยจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่หลายจอ แสดงข้อมูลเรดาร์ระบบอาวุธและสถานะเครื่องบินได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีระบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องบินได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมทั้งมีระบบป้องกันแรง G สูงช่วยลดความเหนื่อยล้าของนักบินในภารกิจระยะยาว ในเรื่องของระบบความบันเทิงหรือการเชื่อมต่อนั้น แม้ว่าเครื่องบินรบจะไม่เน้นเรื่องนี้เหมือนยานยนต์พลเรือน แต่ เจ ยี่สิบ มาพร้อมระบบข้อมูลเชิงยุทธวิธีที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินและหน่วยอื่นๆ ผ่านระบบ Data Link ความเร็วสูงทำให้สามารถแบ่งปันข้อมูลกับเครื่องบิน ยู เอ วี หรือระบบเรดาร์ภาคพื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสริมสร้างการทำสงครามแบบเครือข่ายได้อย่างแท้จริง ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยนักบิน เจ ยี่สิบ มีระบบตรวจจับและหลบหลีกภัยคุกคามอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าระบบรบกวนสัญญาณศัตรูและสามารถปล่อยเหยื่อลวง Decoy ได้เมื่อตรวจพบการล็อกเป้าจากขีปนาวุธ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงจอดอัตโนมัติ และระบบ Eject Seat แบบขั้นสูงที่ช่วยชีวิตนักบินหากเกิดเหตุฉุกเฉิน สรุปแล้วเฉิงดู เจ ยี่สิบ Mighty Dragon ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางการบินของจีนที่กำลังท้าทายมหาอำนาจทางอากาศอื่นๆ ด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคการออกแบบที่ล่องหนการติดอาวุธครบมือและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถือเป็นหมุดหมายสำคัญของ เจ ยี่สิบ ที่ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มตัว และเราจะได้เห็นบทบาทของมันมากขึ้นทั้งในแง่ยุทธศาสตร์และความมั่นคงระดับโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Buzzing เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับเครื่องบิน และยานพาหนะที่น่าตื่นตาตื่นใจแบบนี้อีก สวัสดีครับ